สนับสนุนโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ Giff Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณครับ วันนี้รายการของเรามีแรงบันดาลใจดีๆมาฝากท่านผู้ชมครับ แขกรับเชิญคนพิเศษในรายการเราวันนี้เป็นสามีภรรยาคู่หนึ่งครับ ที่มีเรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจ และกว่าจะมีวันนี้ได้ ทั้งสองท่านต้องผ่านเหตุการณ์อะไรมาบ้าง ท่านสามารถติดตามชมได้ตั้งแต่ช่วงแรก จนถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ เอาละครับ เรามาพบกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรากันเลยดีกว่า ผู้บริหารระดับ Paradise ในธุรกิจเครือข่ายของ Giffarine ครับ คุณภัทรชัยและคุณจิรภัทร กันทาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทั้งสองท่านนะครับสู่รายการ Giff Inspire นะครับ ต้องบอกว่าทั้งสองท่านเนี่ยทั้งคุณภัทรชัยและคุณจิรภัทรเนี่ยก็เป็นเป็นทั้งสองคนได้มีโอกาสรู้จักกับผมเนี่ยมาหลายปีแล้วแหละนะครับแต่ว่าเราเชื่อว่าท่านผู้ชมคงอยากจะรู้จักกับทั้งสองท่านมากขึ้นด้วย
มาหลายปีค่ะ
ทั้งสองท่านมีชื่อเล่นไหมครับอ่า
ชื่อน้องค่ะ
พี่น้อง
ผมชื่อแดงฮะชื่อเล่นชื่อฮะ
อ่าพี่แดงนะครับต้องบอกว่าทั้งสองท่านเนี่ยในในแง่ของคนที่ทำกิฟฟารีนมาในพื้นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วแต่ถามพี่น้องนะครับว่าชีวิตผมชวนคุยย้อนอดีตไปเลยนะในวัยเด็กๆ
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องพื้นเพเป็นคนจังหวัดอะไรฮะแล้วก็ชีวิตช่วงวัยเด็กเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ พี่เป็นคนจังหวัดจันทบุรีโดยโดยกำเนิดอะค่ะ
ครับ คนภาคตะวันออกมีพี่น้องกี่คนฮะ
ก็ คน โอเจ็ดคนค่ะ
เจ็ดคนชีวิตวัยเด็กเป็นไงบ้างพี่น้อง
ค่ะ ชีวิตวัยเด็กก็
ที่บ้านทำอะไรฮะ
ที่บ้านพ่อแม่ก็ค้าขายมีทั้งค้าขายนะคะ เพราะว่าพ่อเนี่ยไปหาปลาในคลอง
ที่จันทบุรีเนี่ยฮะครับ
แล้ว ที่จันทบุรีนะ สมัยก่อนนะคะ ในมีกุ้งมีปลาเยอะแยะเลยค่ะ
ครับ
ก็พอได้ขึ้นมาก็แม่ก็เป็นคนไปขาย
ครับ
ก็มีพี่น้องเยอะก็ค่อนข้างจะ
รายได้หลักของที่บ้านก็มาจากคุณพ่อ
จากคุณพ่อค่ะ
หาปลา
ค่ะ
ค้าขายก็เลี้ยงลูกๆทั้งเจ็ดคนเลย
แล้ว ค่ะทั้งเจ็ดคน
แล้วเราได้มีโอกาสใช้ชีวิตในวัยเด็กเนี่ยเรียกว่าช่วยพ่อแม่ทำมาหากินบ้างไหมฮะ
ช่วยนะคะ พอก็ช่วยขายค่ะ
ตั้งแต่กี่ขวบ
ช่วยตั้งแต่ประมาณเจ็ดขวบ
เจ็ดขวบก็เริ่มเริ่มช่วยที่บ้านขายแล้ว
จะเพื่อขายค่ะ ค่ะ ที่บ้านจะช่วยกันขาย
ฮะ
พี่น้องพี่ๆก็ช่วยกันขายนะคะ
ครับแล้วพอเราค้าขายเนี่ยตอนเด็กๆคิดไหมว่าโอ้โตขึ้นสงสัยฉันก็ต้องขายปลาแบบนี้นี่แหละต้องไปืช่วยหรือหรือมีอาชีพอื่นๆที่ฝันไว้ว่าอยากจะทำ
อ ม ไม่ชอบขายเลยนะคะ
อ้าว
เมื่อก่อนเนี่ยค้าขายพลอย
<laughs> สถานการณ์บีบบังคับ
ใช่
ครับ
คือมันเป็นเด็กนะคะเพราะว่าเช้าเช้าต้องให้ตื่นแต่เช้ามาขายค่ะขายกุ้งขายปลา
ครับ ครับ ครับ
ก็ไม่อยากขาย
อืม
ก็ไม่อยากคืออยากเป็นอยากทำงานที่ไม่เป็นเจ้าของธุรกิจเอง
อ่า
จริงๆเลย
เพราะอะไรตอนนั้นเราถึงมีความรู้สึกว่าการขายกุ้งขายปลามันดูไม่ใช่เรา
ค่ะ มันลำบากอะค่ะ
เหนื่อย
เหนื่อยค่ะเหนื่อยเหนื่อยเห็นพ่อแม่เหนื่อยค่ะ
ครับ ก็คิดอยากจะเปลี่ยนแปลงอาชีพ
ค่ะ
นะ คนเราพออยากจะเปลี่ยนแปลงปั๊บมีฝันว่าทำอะไรก็ได้ที่อาจจะมีเงินเดือน หรือมีงานประจำทำแล้วได้โตขึ้นมาจริงๆ
ใช่
มันเป็นอย่างที่ฝันไว้ไหม
มันก็ไม่ได้อย่างที่ฝันเท่าไหร่เพราะว่า
ตั้งแต่เด็กอ่ะ
เราตั้งแต่เด็กคือการเรียนหนังสืออย่างหนึ่งนะคะที่เป็นจุด
ครับ เปลี่ยน
เปลี่ยนค่ะเพราะว่าเราเห็นพ่อแม่ลำบาก
ครับ
แล้วก็มีพี่สามคนที่กำลังเรียนอยู่แล้วก็ยังมีน้องอีกสามคน
ครับ ครับ
ตัวเองเป็นคนกลางก็พอเรียนถึงได้ชั้นประถมปห้า
ครับ
ขึ้นปห้าจะกำลังจะขึ้นปหกก็เห็นพ่อแม่ลำบาก
ครับ
แล้วก็มีภาระก็เลยไปลาออกเอง
อ๋อ
ไปลาออกเอง
คือสงสารพ่อแม่
ใช่
จุดนั้นแหละเป็นจุดที่ทำให้เหมือนกับเราต้องคิดเยอะขึ้นแล้ว เพราะว่าเราเสียสละเพื่อครอบครัวของเรา
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นี่พอเราโตขึ้นมา เราบอกไม่ชอบค้าขาย แล้วเราได้ทำอาชีพอะไรฮะ
ออกพอเรียนออกจบ
จบอ่าพอเรียนออกมาจากโรงเรียน
ออกมานะก็ต้องมาเราอยู่ในแวดวงที่เป็นพลอย
อ๋อคนเมืองจันทร์นะ
ธุรกิจ คนเมืองจันทร์ทำพลอยรอบบ้านเลยค่ะ
ครับ
ค่ะก็ไปหัดทำพลอยกับพี่ชาย
ตอนไปหัดทำพลอยตอนนั้นเราอายุเท่าไหร่
อายุสิบสองสิบ
เด็กมากนะ
เด็กมากเลย
เด็กพวกนี้เขา เขา เขารับเหรอฮะ
ค่ะก็พี่ชายคะรับก็ตั้งแต่แต่งพลอย
อ๋อ เจียระไน
เจรไนแต่งพลอยไปขึ้นรูปเจรไนแล้วก็ขึ้นเงาที่เขาเรียกเจรไนออกมาเป็นเงานะคะจนสำเร็จรูป
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
แต่ในระหว่างนั้นน่ะตัวเองเป็นคนชอบเรียนที่ออกมาคือไม่ใช่ว่าขี้เกียจเรียนนะคะ
ครับ อืม
ก็เรียนเก่ง
ครับ
จะบอกได้เลยว่าเราเรียนชอบเรียนค่ะ
ทีนี้เราก็ออกมาด้วยความจำเป็นไปทำงานเกี่ยวกับพลอย
จำเป็น
เพราะเนื่องจากรอบๆบ้านในย่านจันทบุรีถ้าใครเคยไปเนี่ยเขาจะมีถนนที่เป็นเส้นพลอยทั้งถนนเลยนะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
ทีนี้เราทำตั้งแต่อายุสิบสอง
ค่ะ
อยู่กับวงการพลอยมาจนถึงอายุเท่าไหร่ฮะ
อยู่ อยู่วงการพลอยมาจนถึงแต่งงานก็ยังยังอยู่ตลอดนะถึงแต่งงาน
อ๋อ ถึงแต่งงาน เพราะฉะนั้นอาชีพไม่ได้เปลี่ยนเลย
ค่ะ
ไปช่วยที่ ที่ ที่บ้านทำพลอยแล้วมีทำอย่างอื่นอีกไหมฮะ
ทำพลอย อ่า
ช่วยพี่ชาย อ่า
ช่วยพี่ชายทำพลอยพอเราทำได้ถึงอายุหัดพลอยจนเป็นทุกอย่าง ก็ออกจากพี่ชายมาตั้งโรงงานเอง
อ่าของตัวเองแล้ว
อ่าเป็นเจ้าของธุรกิจภูมิใจมากเลย
ตอนมาตั้งเองอายุเท่าไหร่
มา อายุแค่สิบเจ็ด
ที่ผมถามมาว่าอายุเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยผมอยากจะรู้ว่าชีวิตคนคนหนึ่งออกจากโรงเรียนมาแล้วเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับเด็กสมัยนี้คือเป็นวัยรุ่น
ค่ะ ค่ะ
แต่เด็กวัยรุ่นสมัยก่อนเนี่ยถ้าออกมาแล้วทำงานแต่เด็กวัยรุ่นสมัยนี้เนี่ยถ้าออกมาไม่แน่ใจจะทำงานหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มามาเปิดร้านมาเปิดเหมือนกิจการของตัวเองตั้งแต่ตอนอายุสิบเจ็ด
ค่ะ สิบเจ็ดแต่ในระหว่างนั้นก็ไปเรียนศึกษาผู้ใหญ่
เออ นี่แหละคนรักเรียน
ค่ะ
นะครับ
ก็เจียระไนพอจนถึงเย็นนะคะห้าโมงก็เรียนศึกษาผู้ใหญ่
ครับ
จนจบมสาม
ครับ
มสามแล้วก็กำลังก็ไปถึงขึ้นต่อ
ครับ
มีความฝันว่าคืออยากจบปริญญาตรีในระหว่างที่ทำงานไปคือ
ครับ
ก็อยากเรียนหนังสือไปด้วยก็หาทางไปเรียนค่ะไปเรียนจนถึงมหก
ครับ ครับ ในที่สุดแล้วเราก็เพิ่มวุฒิการศึกษาของเราไปเรื่อยๆ
ค่ะค่ะ
ถามพี่แดงบ้าง
ครับ
นะพี่น้องเขาเล่าละ
ค่ะ ค่ะ
ชีวิตเขาเนี่ยในที่สุด
<laughs>
มันก็พัฒนาตัวเอง
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสนี่เขาไปเรียนต่อนะไปเรียนต่อพี่แดงอะครับ
ค่ะ
นี่เขาสาวเมืองจันทร์
ครับผมผม
พื้นเพเป็นคนที่ไหนฮะ
เอ่อ เกิดที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีฮะ
ครับ
คุณพ่อนี่รับราชการทหารเรือ
ครับ
ครับคุณแม่ก็ค้าขาย
ครับ
ฮะ ก็ในวัยเด็กก็ก็เรียนอยู่ที่ที่สัตหีบนะฮะ
ครับ
พอโตหน่อยละระดับชั้นมัธยมนี่ก็ คุณพ่อคุณแม่ก็ส่งให้ไปอยู่กับคุณปู่คุณย่าที่ที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครฮะ
สมุทรสาคร ครับ
แล้วก็เรียนจบชั้นมัธยม
ครับ
ฮะฮะ
ตอนเด็กๆพี่แดงเองเนี่ยเขาเขาไม่ชอบค้าขายเลย แต่เขาต้องไปช่วย
นะ
อืม
ที่บ้านขายของ
อืมใช่
ครับ
โตขึ้นอยากทำงานมีเงินเดือน พี่แดงลูกทหาร
ลูกทหาร
อืม
อ้าวแล้วแล้วลึกๆอาชีพ
คุณพ่อก็คุณพ่อก็ให้เรียนหนังสืออย่างเดียวอะฮะให้เรียนผมก็เรียนถึง
ครับ
เรียนอาชีวะ
ครับ
ครับผมก็เรียนจบมาวิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพ
ครับ
ครับ พอเรียนจบผมก็กลับไปจันทบุรีเพราะเพราะตอนนั้นคุณพ่อย้ายจากสัตหีบเนี่ย
ครับ ครับ
ไปรับราชการอยู่จันทบุรี
ครับ
ครับ พาครอบครัวทั้งหมดไปหมดเจ็ดคน
อ๋อ เราก็เลยได้ไปอยู่ที่จันทบุรี
ครับไปอยู่
แล้วลึกๆจริงๆพี่กะว่าเอ่อเรียนจบมาจะทำงานด้านไหนให้นี่ไปต่ออาชีวะ
ครับ ก็ก็จบมาก็ไปอยู่จันทบุรี
มีอาชีพในฝันไหมตอนเด็ก
ไม่มีไปไปจันทบุรีมันก็เป็นเป็นเป็นเมืองพลอยอะฮะ
ๆอ่า
ฮะ ผมก็เข้าไปอยู่ในวงการพลอย
เลย
ครับ
ไม่ได้ไปสมัครงานที่ไหน
ไม่ไม่ได้สมัครอะฮะครับกลับไปอยู่
อะไรเลย ดูดูเหมือนว่า จะเป็นพรหมลิขิตหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่า
ค่ะ
นี่จากจากค้าขายธรรมดาไปอยู่วงการพลอยนะ
ค่ะ
ครับ
พี่แดงเองไม่ได้เป็นคนจันทร์ซะด้วยคุณพ่อย้ายไป
ครับ ครับ
ค่ะ
เราก็เลยย้ายตามไปอยู่ในวงการพลอยตอนนั้น อายุเท่าไหร่ที่พี่เข้าไปในวงการพลอย
ผมก็อายุประมาณ ยี่ยี่สิบสี่ยี่ห้าระยะเนี้ยฮะ
อ๋อ ก็เรียกว่าเป็นหนุ่มแล้ว
ครับฮะ
นะครับและทั้งสองท่านมาเจอกันนี่เพราะพลอยหรือเปล่า
ก็
ใช่ค่ะ
อ่า
เพราะมีเพื่อน
พี่น้องเล่าให้ฟังหน่อยสิ เจอกันได้ยังไงต้องบอกว่า
<laughs> ครับ
พลอยสื่อรักอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
เออก็ไม่เชิงอะค่ะ
<laughs>
<laughs> ฮะ
เพราะว่า เขาก็มีเพื่อนที่ทำพลอยที่เหมืองพลอยนะคะ
ครับ
ก็ในกลุ่มกลุ่มเพื่อนอ่ะเขาก็ มีโอกาส
แนะนำให้รู้จัก
อืมแนะนำให้รู้จักได้ไปเจอกัน
ครับ
เจอกันวันลอยกระทงไปเที่ยวค่ะ
นี่
สองกลุ่ม
เจอกันวันลอยนี่คนเรามันจะมี story นะมีเรื่องราวนะ
สองกลุ่มเออ เออใช่ใช่ใช่ <laughs> เจอกันวันลอยกระทงค่ะ
เจอกันวันลอยกระทงอ่ะเพื่อนกลุ่มพี่แดงก็ไปลอยกระทงพี่น้องก็มีเพื่อนไปลอยกระทง
ครับ
ค่ะ
เพื่อนกับเพื่อนต่างรู้จักกันอ่าคือคือเจอกันวันแรก
ใช่ วันแรก
แล้วก็เลยถูกชะตาใครจีบใครฮะ
เออ
<laughs> พี่แดงต้องจีบก่อนอยู่แล้ว
ครับครับครับ
ครับ
ก็
ในที่สุดก็คบหากัน
ค่ะ
แล้วก็ตัดสินใจ ใช้ชีวิตแต่งงานด้วยกัน
แต่งงาน ครบสี่ปี
เป็นแฟนกันมาสี่ปี
สี่ปีค่ะ
ครับ พอตอนแต่งงานปั๊บก็อยู่ที่จันทบุรี
อยู่ที่จันทบุรี
เริ่มจะต้องเอ่อทำอาชีพเพื่อที่จะเลี้ยงครอบครัวละ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไหนๆก็เข้าไปอยู่พลอยทั้งคู่ นี่เขาเปิดร้านพลอยกิจการ
ครับ
เจรไนค่ะเจรไน
พลอยเจียระไนพลอยของตัวเอง
ครับ
และพี่แดงที่บอกเข้าไปอยู่วงการพลอยนี่เข้าไปทำอะไรฮะ
เอ่อ ระยะหลังเนี่ยที่ที่แต่งงานผมก็ก็มาทำงานเกี่ยวกับทางด้านเผาพลอย
อ่า
ฮะทำให้พลอยสีดีขึ้นฮะ
ครับ
ครับ
เราก็เลยเอาความรู้และก็ประสบการณ์ด้านนี้มาเป็นธุรกิจของครอบครัว
ครับ
ค่ะ
ครับ
ดูเหมือนกับว่าแต่งงานกันปั๊บกิจการมีเลย
ดี
อ่าฮะ
ที่จะต้องรับผิดชอบ
มี
มันก็คือกิจการที่หนึ่งของครอบครัว
ครับ ครับ
ของครอบครัวของทั้งสองท่านก็คือพลอย
ครับ
พลอยค่ะ
นะครับ ไปได้ดีไหมพอพอมีคู่ชีวิตเข้ามา
อืม
คนนี้เผาพลอย คนนี้เจียระไนพลอย
มีเจรไน โอ้
อ่าฮะ
ก็ดูไปด้วยกันได้ดี
นั่นแหละ
ครับ
ก็ พอเจรไนพลอยใช่ไหมแต่งงานก็
ครับ
เลิกทำ
อ้าว ทำไมอ่ะ
เลิกเลิกโรงงานค่ะ
ครับ
ช่วงนั้นก็เลิกโรงงานเพราะว่าแต่งงานก็ มีลูก
ครับ
ค่ะ พี่แดงเขาก็ไปทำคนเดียว
อ่า
ระยะนั้นที่เลี้ยง
อ่าแล้วพี่น้องไปทำอะไรฮะ
พี่ก็อยู่ตอนนี้แหละเริ่มเข้ามาค้าขาย
อ่า ในที่สุดแล้วก็ต้องมาใน
ค้าขายแล้วต้องมาค้าขายค่ะ
ในจุดที่ตัวเองไม่ชอบ
ขายสินค้าเงินผ่อน
ครับ
อ่า
สบายๆคือโรงงานเนี่ย ตอนหลังก็คือลูกน้องไม่มี เขาก็ไปพอโรงงานทำพลอยนี่นะคะพอเขามาเป็นแล้วเขาพอจะมีทุนแล้วเขาก็ซื้อเครื่องมือก็ไปทำที่บ้าน
อ๋อ ครับ
ค่ะเขาก็ไปทำที่บ้านก็เลยคนงานไม่มีค่ะ
พูดง่ายๆ ลูกน้องไม่มี คนงานไม่มีก็เลยต้องยุติไป
ค่ะ ก็เลย
ปล่อยพี่แดงไปแล้ว
เบื่อ
ครับ
พี่น้องมาค้าขายละ
ค่ะ ค้าขายละตอนนี้
สินค้าเงินผ่อน
สินค้าเงินผ่อน
ครับ ก็ดูเหมือนน่าจะไปครอบครัวนี้น่าจะมีรายได้เข้ามาเลี้ยงดูตัวเองได้ดี
อืมสนุก ค่ะ
ครับ
ยังไม่มีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้น
ค่ะยัง
ครับ
แต่ท่านผู้ชมครับ ชีวิตคนเราเนี่ยมันก็เหมือนคลื่นลมในทะเลนะฮะ ทะเลเนี่ยบางครั้งมันก็ราบรื่น ราบเรียบ บางครั้งมันก็มีคลื่นมีลมบ้าง เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยเราจะมาดูกันว่าทั้งสองท่านเนี่ยจะต้องเผชิญกับอะไรบ้างหลังจากที่แต่งงานไปแล้วสักพักหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงหน้าครับ
ก็ขายดีขายดีก็สนุกนะคะ ขายดีก็สนุกอะค่ะแต่ว่าถามว่า ได้เงินมาแล้ว มันไม่ไม่เหลือค่ะ
ซื้อมาขายไป
ใช่ยิ่งขายดีเราก็ยิ่งลงไปอีก
แล้วก็เอาเงิน เอาเงินไปต่อทุนว่างั้นเถอะ
ใช่